สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม Last Stop นะครับ จุดสุดท้ายนั่นเอง และในเกมนี้นะครับเราก็จะกำลังขับรถกลับบ้าน ใช้เส้นทางเดิมอะไรปกติเลย เราดูเหมือนจะต้องไปแวะปั๊มเพื่อเติมน้ำมันนะครับ แต่เราก็ได้รู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง ที่วันนี้แบบไม่เหมือนในทุกๆวันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะว่าจุดสุดท้ายคืออะไร เราไปเริ่มเกมเลยครับ อ๋อลืมบอกไปนิดนึง เกมนี้ใช้เวลาสร้างแค่ 10 วันเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า 10 วันของพี่แกจะโหดขนาดไหน นี่กำลังขับรถกลับบ้านเลย โหแล้วผมอย่างเกลียดเลยรถที่มันหันข้างแบบนี้นะ มีแต่ต้นไม้ข้างทาง นี่บันว่าบอเลยวะเนี่ย นั่นไง แล้วดูเหมือนจะน้ำมันเหลือน้อยแล้วครับ เหมือนจะต้องแวะ ปั๊มน้ำมันมันชื่อว่าพิทช็อปอะไรสักอย่างนะครับ นี่ไง ใช่ไหม โอ้ปั๊มใหญ่เลยครับเนี่ย ใช่ไหมชื่อปั๊มพิทช็อปอะไรอะ ไม่มีรถเลยเหรอ แปลกมากเลยว่ะอุ้ยเบรกไงอะ อะไรเบรกอ๋อ spacebar จอดตรงนี้แล้วกัน เป็นไปได้ไงที่แบบ ปั๊มน้ำมันจะไม่มีรถสักคันเลย อาจจะเป็นช่วงปีใหม่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า คน กลับต่างจังหวัดกันหมด บอกว่าปั๊มนี้ ไม่มีพลังงานนะครับ บ้าบอ ไม่มีพลังงานแล้วไฟติดได้ยังไงอะ อุ้ยรถอย่างที่ คันแบบเล็กๆเท่จัดครับ แดงๆคืออะไร อ๋อ เป็นเอกสารแจ้งว่าปั๊มน้ำมันปิดให้บริการนะครับ ต้องขอโทษด้วยสำหรับ ความไม่สะดวกในครั้งนี้ ปิดแล้วเหรอ ทำไมไฟยังติดอยู่เลยแปลกๆอะเนี่ย อันนี้อะไรอยู่เนี่ย ไม่มีใครอยู่ในปั๊มเลย แล้วอันนี้คือ เหมือนเป็นหัวใจแบบใหญ่ๆ เคาะประตูแม่งเลย สนจัด ได้ยินเสียงคน เนี่ย ไม่ได้ยินปะ มีคนอยู่ข้างในนะเว้ย ถ้าคุณผู้ชมได้ยินอ่ะ มันจะมีเสียงแบบก๊อกก๊อกก๊อกแก๊กอยู่ข้างใน เนี่ย มีคนอยู่แกล้งกูแล้ว แต่มันมีไม้ดามตรงนี้ด้วยดิ เปิดประตูได้ไหม ไม่ได้ มีโซ่ล่ามอยู่ด้วย คุณครับ ผมได้ยินนะว่ามีใครอยู่ข้างในอ่ะ อย่ามาเนียน เนี่ย มีจริง อุ้ย อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยรถดัง เฮ้ย ใครมาเล่นรถกูปะเนี่ย เชี่ยแล้วรถดัง รถดังได้ไง เฮ้ย เก็บถังน้ำมันปุ๊บรถดังเฉยเลย เหมือนเราจะได้ถังน้ำมันแบบเป็นถังเล็กๆครับ ที่พกพาได้มาแล้ว เรา ต้องมาที่หัวจ่ายไหม กดยังไงเติม หรือว่า เราต้องเติมที่อันขาวๆนี้หรือเปล่า เนี่ย อ๋อเป็นเหมือนหัวใจใหญ่อะ จอกจอกจอกเลย เต็มละ อุ้ยเอาเดินติด ขนาดปั๊มปิดให้บริการก็ยังทำอะไรเราไม่ได้จริงๆว่ะ เฮ้เติมน้ำมันเสร็จแล้วครับ รถกลับบ้านดีกว่า ปั๊มน้ำมันนี้มันก็แปลกๆจริงๆอะ ดูดิมีใครขึ้นมาบนรถกูปะเนี่ย อยู่ดีรถก็ร้องโดยไม่มีสาเหตุ กลับบ้านดีกว่า ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรทำไมถึงปิดให้บริการครับอาจจะไม่มีลูกค้าด้วย ไม่ก็เอ้ย โอ้ยดิฟโชว์ไปทีดิฟเฟี้ยวเลยดิ แป๊บนึงนะค่อยๆเลี้ยวก่อน ไอ้เหี้ยรถขับยากมาก จะได้ถึงบ้านไหมเนี่ย เป็นมาชนข้างหน้านะ นั่นไง กดอะไรถอยรถอ๋อโอเค เลี้ยวขวาไป โอ้ยรถอย่างกากรถช้ามาก เอ้ยอ่ะ โอเค เบรกดิเบรกดิ เบรกก่อน ขับแรงไม่ได้แล้วหลุดถนนแน่นอนใจเย็นไม่ต้องรีบ แต่ปั๊มน้ำมันแม่งเฮ้ยเจอทางเลี้ยวอีกแล้วค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวเดี๋ยวชนเฮ้ย มีรถชนข้างขวาเราเหมือนกันอะ หลายทางเมื่อกี้ มีคนช่วยหรือยังวะน่ะ เฮ้ยมีคนขอช่วยเหรอครับเฮ้ยเฮ้ย เอ้า เนี่ยหยุดเลยบอกได้คำเดียวว่าหยุดเอานึกว่าขอให้ช่วยเห็นยืนอยู่กลางถนนนึกว่าโบกไม้โบกมืออะไรหรือเปล่าวิ่งใส่รถเราทำไมวะเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เรียกว่าไงอ่ะคนที่ โดนเรียกว่าอะไรรถคว่ำอยู่ข้างทางเมื่อกี้นี้หรือเปล่าวะ ที่เห็นแวบๆอะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยวิ่งชนรถกูเฉยเลยก็จบลงไปแล้วครับสำหรับเกม Last Stop ในเกมสั้นๆครับ ก็น่ากลัวดีเหมือนกันนะไปเข้าปั๊มแล้วแบบ ไม่มีใครอยู่ในปั๊มเลยอยู่ดีรถก็ร้องเขาอยู่ดีๆก็เจอ คนวิ่งใส่รถแบบงงๆหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้ติดตามต่อในเกมหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้โชคดีมีชัยโชคชัยวิวครับ